สิบสอง เมษา ใกล้มาติ๊ก ติ๊ก ดิก ดำถอย จวนหมู่มาหา ผม มินคู่เก่า ที่เฮาไว้สาง หลายปีเหมือนมา อาสาสืบสร้าง เอาข้าวสีบท พดมาเอ่ยอ้าง เพื่อเป็นแนวตั้งอนุรักษ์ ให้คนสนใจเจิงข้าวไฟมัก ใน แบบเบา บัวลาน เป็นข้าวจอย อ่อนอ้อยขับขาน สุข สมานจุคนจุนาง สุข สำมาน จุคนจุนา และนายเฮย